ครับผม สวัสดีครับ เรามาที่บ้านสายบุญนะครับ เราจะมาเผาสมุนไพรนะครับผม พี่สายบุญอยู่ปะครับ พี่แอล สวัสดีครับ
เอาเล็กครับ
ฮะ แปวเล็ก โอ้ เราบ่อยู่ได้แม่
อยู่ค่ะ หัวพอเพิ่นเลย
โอ้ ฝากให้พ่อเพิ่นเลย เอา ฝากให้พ่อพี่สายบุญเด้อ
หมูมาก็ได้
ตัวเล็กมาเอาแล้วลูก ครับผม
อันซื้อดนตรีดนต้อยนะ ปิดเพิ่นแน่เหรอ
ดนตรีดนต้อยปิดให้นะครับ <laughs> พอดีไอ้
แม่สวัสดีค่ะ
โอ้ นึกว่ารถคือ เอ้า คือ
แม่ผู้ใหญ่ แม่ผู้ใหญ่เพิ่นเอาอัน FC ฝาก
เอาย่างปลาดุกกับขนมชั้นกับขนมหม้อแกงมาให้ค่ะ
FC เขาเจ้าฝากซื้อมาให้
ฝากซื้อมาให้สายบุญแล้วก็ลูกๆ ค่ะ
เออ ขนมครับ ขนมนมเนยครับ แม่ผู้ใหญ่เอามาหานะ
เปรี้ยวจี๊ดนะคะ
ครับผม
โอ้ งามแท้เนาะวันนี้เนาะ บ้านสวยจังเลย
ครับ
เออ นึกว่ารถเบิร์ดตัวคือราชบุรีตัว
<laughs>
คือไก่แท้ว่ะ
บ่ไกลแล้วครับ อยู่บ้านเฮานี่เป็นปีแล้วครับ
พี่ พี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ขึ้นพี่ พี่ กันไหนพี่
ป้าครับแถววันนี้เนาะ
ฮะ
ขึ้นไป
เจ้าจะขึ้นไปเฮ็ดหยัง ว่ามาแล้วจะมาขึ้นเฮือนขึ้นซานเพิ่น โอ้ย ข่อยละเงือดเจ้าแล้วเนาะแม่
โอ้ แม่ก็จะเบิ่งนี่
ขึ้นไปโลด เงินมึงอยู่บ้านเนาะ
เอารถ เอารถ เจ้าของบ้านบ่อยู่
เพิ่นไปสั่งเหล็ก
อ๋อ ครับผม เฮ็ดเพิ่มบ่เนี่ยครับเนี่ย
เอ้ย เพิ่มมา สั่งเหล็กเพิ่มบ้านหลังนี้
อ๋อ เฮ็ดอีกหลังหนึ่ง
นี่หลังหนึ่ง
โอ้ ครับ
เพิ่มมัน นี่มันน้อยโพด เวลาคนมาแล้วเต็ม
อ๋อ
เพิ่มหลังน้อย เออ เขามีเนี่ย แม่ผู้ใหญ่มามีจักก็คือเป็นคือกัน
<laughs>
เออ คณะโปรมาจะมีจัก
เพิ่นให้ผมพามา พอดีมาหาแนวกินข้าวอยู่ มาหาแนวกินอยู่เฮือนเพิ่นพอดี เพิ่นบอกชวนมาบ้านพี่แอลว่าซั่นปะ
ไปเรียนแล้วบางทีเนี่ย
ครับ
ไปผู้จังหวัดนครพนม 300 ยังมีหมด ไปนครพนม
อ๋อ
เพื่อนหลังนี้ทั้งหลังมันนครพนมทั้งหมดนั่น
อ๋อ
นี่แหละเดี๋ยวเฮาเลย มันผิดกันหลาย อันนี้ก็จะคุณนะ อันผิดเดียว 10 บาท 20 บาท โอ้ มันก็เอานี่แหละเนาะ
ครับ
น้ำมันเด้น่ะ
เขาเจ้าก็มาส่งฮอดพี้ติ หรือว่าเอารถไปเอา
เอามาส่งเลย
อ๋อ
มาเอารถไปไม่ได้ รถกาละมาไม่ไหว รถคันเสียมัน เอารถเขามาส่งเลย เขาเอาแค่ 300 เขามา
มาฮอดพี้นะ
เออ อยู่ขาประจำ อันตุค่อยมาตัวง้อยสังกะสีนี่ สังกะสีหกแผ่น 400 เขาว่า
ค่าส่ง 400 พุ้นติ
เออ
ปกติมันผมเอาไปส่งอยู่อันกกอก
มันก็จักว่าเอาแพงก็ได้ก็เอา 400
200 เนี่ย
มันบึงสาพัดมาส่งหินส่งทราย
ค่าส่ง ค่าส่ง
โตตัวง้อยพัดเอา 400 นี่สังกะสีหกแผ่น ว้าย ว้าย
เอ้า ร้านไหนคะตา
จักแล้วอยู่แล้วเขา
ปกติ 300 นะ
200 ผมสั่งมาเฮ็ดเฮือนผมอะ
แม่นบ่สิ
เออ เขามาส่ง
แม่นละ 300 พุ่นเด้อ
ของผม 200 จะมันเก็บบ่ทอกัน
เจ้าคือได้ซื้อแท้ ร้านผู้สาวบ่
ร้านเตางอยแหม ร้านเตางอย
เตางอย
ร้านเลยเด้อ มีน้ำขาว
มันมีอยู่กี่ร้าน ธนวัฒน์บ่เจ้า
เตางอยแหม
เอาร้าน
เตางอยหลังคาเหล็ก เตางอยหลังคาเหล็กอะนะ
โอ้ เตางอยหลังคาเหล็ก
ค่าเขาเจ้ามาส่ง เพิ่นกะปูกระเบื้องเฮือนเนาะ
โอ้ อันนี้รากไม้ รากหญ้า
รากหญ้า
โอ้ ที่ปล่อยป่าได้แล้วล่ะมั้ง
เฮ้ย มีแต่ผม
อันนี้ที่ผู้ใดเนี่ย
อันนี้ก็ของสายบุญใช่ไหมแม่
เลยว่ะ
อันพระน้ำ
แม่น แม่นแค่นี้ แค่เสาพื้นเขาน่ะ ขาวๆ มันนี่
อ๋อ
อ๋อ ขาวๆ พุ่นบอก
นี่ขาวๆ นี่
โอ้ ก็แม่นเบิดมันแล้วกว้าง ถ้าผมมีขึ้นมาก็ได้อีกทิศเอ้ย หลังหนึ่งพุ่นบอก
อ๋อ
โอ้ คุณแม่มีหมดเลยนะคะนี่ อันนี้ผักแมงลัก
ผักอีตู่
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบวบนะคะ ที่กำลังจะลามแล้วนี่ จะลามเครือ
ครับผม แล้ว อันนี้ก็มาเที่ยวบ้านสายบุญนะครับ เอาของมาให้แม่ผู้ใหญ่ เอาของมาให้สายบุญนะครับ จาก FC
คุณเปรี้ยวจี๊ดนะคะ คุณเปรี้ยวจี๊ด
ครับผม ผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ